สวัสดีครับ ครับ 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 ดูว่าหมายครับผม ยอดเลยครับ ตีปลาครับมื้อนี้ มื้อนี้ครับ เหลือแต่ไล่ถ้วยครับ สำบายดีพี่น้อง ผู้มีรถมีเรือ ผู้มีเบ็ดมีเหยื่อไปตีปลาอยู่ในน้ำ ผู้มีไม้มีห้วยมีอ่างมีแอ่ง ตีเบ็ดอยู่เบิดมื้อ นั่งเฝ้าเบ็ดอยู่เบิดมื้อ พอได้แหน่บ่น้อ พี่น้องเอ้ย มาออกไม้ตีปลาครับผม รอลุ้นรอชมเบิ่งเด้อครับว่าสิโชคสิหมานบ่ครับมื้อนี้ ลุยกันเลยครับผม
Yay!
สวัสดีครับครับ สวัสดีครับครับ ครับ ครับ วัดสวนขึ้นเลยครับ นี่ ครับ ใส่เหยื่อนิดหน่อยครับผม สวนขึ้น วัดขึ้นลอยเลยครับ ครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ไซปิ้งครับไซปิ้งเกลือ ครับ เหยื่อน้อยครับ แต้มนะครับ มันมันครับผม หนึ่งแต้มครับ นะครับแต้มที่สองครับเหยื่อตัวเดิมครับผม ถือว่ามันครับผม ยอดเลยครับใส่สวยขึ้นกว่าเก่าครับ มันครับผม สุดยอดเลยครับ ใส่เกือบโลครับผม พอได้ต้มครับผม ไม้ครับ เป็นเขื่อนครับ ไม้งามครับผมไม้ปลาคอปลาชะโดครับผม ไม้นี่ครับ อยู่ทางหน้าแก่ครับผม จึงได้กะรอลุ้นรอชมไปน้ำกันครับผมว่าสิมานี่บ่ครับ ครับ การเลยครับผม เออเอาอยู่นี่แหละ มาอีกแต้มแล้วครับมาอีกแต้มแล้วครับ แต้มน้อยๆครับซ้ำเนียเลยครับผม มือแรกแหกมันของการตกปลาลังที บ่ได้ตกมาโดนแล้วครับ ถือว่ามันอยู่ครับ เรื่อยๆครับผมท่านผู้ชม พอได้อยากได้กินครับผมท่านผู้ชม สี่หาแต้มครับ ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมจารย์หลอดพาลุยครับ วันนี้ผมก็สิได้ลำลาพาจากพี่น้องไปแล้วครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ